ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีสิงห์น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีสิงห์ ด้านการงาน ช่วงนี้อาจจะมีคู่แข่งที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ถูกเสมอไปค่ะ อย่ามองแต่ด้านลบของคนอื่น พยายามรับฟังและยอมรับกับผลสำเร็จด้วยความจริงใจนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทอง มีการแบ่งปันผลกำไร หรือโชคอะไรที่ได้มาแบบฟลุกๆ แนะนำให้รีบทำบุญก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ และเสริมด้วยเรื่องของการทำทาน บริจาคทานให้คนยากจนค่ะ ด้านความรัก ระยะนี้ถือเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อการทะเลาะกัน เพราะเกิดมาจากอารมณ์ที่ไม่คงเส้นคงวา หรือแปรปรวนง่ายของตัวคุณเองค่ะ ส่วนใครที่คิดจะเริ่มต้นใหม่ ช่วงนี้อาจจะแนะนำให้ค่อยๆดูไปก่อนนะคะ ไม่อยากให้รีบตัดสินใจค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.